U นะครับ เราก็ให้ มันจะเข้าใจยากครับ เปลี่ยนเป็นตัว a แล้วนะครับ ว่าเราจะให้นี่ครับ เรา integrate arc cot ไม่ได้ถูกไหมครับ ก็ทำ by part ให้ u เท่ากับ arc cot a นะครับ du เท่ากับ diff arc cot ได้ ลบ1ส่วน1บวก x กำลังสองถูกครับ ก็คือเป็น a กำลังสอง dA นะครับถูกครับ แล้วให้ dv เท่ากับ dA v เท่ากับ a นะครับ ดังนั้น2 integrate arc cot a dA เนี่ยจึงเท่ากับของ uv นะครับ ลบ integrate v นะครับ du ถูกครับ เขียนตัวแปรมั่วมาแล้วครับ dA ครับ ให้เป็นเท่ากับ 2a arc cot a integrate ตัวนี้ป่ะครับ ก็คือเราให้ u เท่ากับ1บวก a กำลังสองหรือเปล่าครับ มันก็ integrate ได้ในการเปลี่ยนตัวแปรนะครับ นี่ครับ เขียนที่ไหนดี ชึบ เราให้ u เนี่ยเท่ากับ1บวก a กำลังสอง du จึงเท่ากับ 2a ถูกป่ะครับ dA แล้วก็มันแทนครับ มันก็กลายเป็น dA เท่ากับ du ส่วน2ครับ มันกลายเป็น integrate ของ a du ส่วน 2a 1ส่วน u ครับ ก็ตัดกัน ก็เท่ากับ ln u ถูกป่ะครับ ส่วน2ถูกครับ ก็เลยกลายเป็นทีนี้ก็บวกได้เป็น log ของบวก c นะครับ แล้วก็แทน a กลับไปก็เป็น2 root x arc cot root x บวกด้วย2ตัดข้างล่างนะครับ ถูกป่ะครับ นี่คือคำตอบนะครับวันนี้2กับ2นี้นะครับ2 root x arc cot root x บวกด้วย ln ของ absolute 1บวก root x บวก c นะครับ นี่เขียนเป็นระบบนะครับ integrate log x ส่วน x กำลังสอง dx นะครับ ครับสองอยู่นะครับเราก็เลยกระจายกำลังสองเข้าไปมันก็คือเป็น integrate ของ ครับ เราก็ลองเปลี่ยนตัวแปรกันแล้วกันให้ u log x นะครับ u กับ log x du จึงเท่ากับ1ส่วน x dx ถูกไหมครับ ก็เป็น u กำลังสองส่วน งั้นก็ลองปกติเลยครับ เอาใหม่นะครับ ให้ u เท่ากับ log กำลังสอง x เพราะเรา integrate log กำลังสอง x ไม่ได้หรอกครับ du จึงเท่ากับ2 log x dx ส่วน x นะครับ ถูกไหมครับ ให้ dv เท่ากับ1ส่วน x กำลังสอง ถูกครับ v เท่ากับลบ1ส่วน x ถูกป่ะครับ ดังนั้น integrate log กำลังสอง x ส่วน x กำลังสอง dx เนี่ยจะเท่ากับ uv ก็คือ ลบ log กำลังสอง x ส่วน x ลบ integrate v ถูกครับ ลบ1ส่วน x เจอลบกลายเป็นบวกครับ v du ครับ ถูกครับมันก็เลยเท่ากับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราจะทำตัวนี้ดูครับก็ให้ u เท่ากับ log x du จึงเท่ากับ1ส่วน x dx Dv เท่ากับ1ส่วน x กำลัง2 dx v จึงเท่ากับลบ1ส่วน x ถูกครับ อันนี้เกตตัวนี้ก็ได้เป็น เท่ากับลบ log กำลัง2 x ส่วน x บวก2 uv ลบ อินทิเกรต v เดี๋ยวครับ du ถูกครับ du อินทิเกรต1ส่วน x กำลัง2ก็คือได้ลบ1ส่วน x นะครับ ถูกป่ะครับ เราก็ดึงลบ1ส่วน x ออกมา นี่ก็ มี2คูณเข้ามาด้วยครับ2คูณเข้ามากลายเป็น2ส่วน x นะครับ ก็บวก c นะครับ ข้อ13นะครับ อินทิเกรต x tan กำลัง 2x dx ถูกป่ะครับ เราอินทิเกรต tan กำลัง2ไม่ได้ถูกป่ะครับเราก็เลยให้ u เท่ากับ tan กำลัง 2x du เท่ากับ2 tan x ที่แทนได้ sec กำลัง 2x dx ถูกป่ะครับ ให้ dv เท่ากับ x dx v เท่ากับ x กำลัง2ส่วน2ถูกป่ะครับ ถ้าทำต่อครับ uv ลบอินทิเกรต v du เนี่ย มันก็เบอร์ฮึมถูกป่ะครับมันก็ยากกว่าเดิมแสดงว่าเราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าตัวเนี้ยมันไม่ใช่ละ นะครับ เราให้ใหม่ให้ u เท่ากับ x แทน du เท่ากับ dx ถูกป่ะครับ v เท่ากับ tan กำลัง 2x dx ถูกป่ะครับเราต้องหาทางอินทิเกรตตัวนี้ให้ได้ dv เท่ากับตัวเนี้ย ครับ เราก็เปลี่ยนแทนกำลังสองเนี่ยเป็นไซน์ส่วน cos แล้วครับ ดังนั้น จะหา v เท่าไหร่ครับ v เท่าอินทิเกรตของ ไซน์กำลัง 2x ส่วน cos กำลัง 2x ถูกป่ะครับ dx เราเปลี่ยนไซน์ได้เป็น1ลบ cos กำลัง 2x ถูกป่ะครับ ก็เท่ากับ หารครับ sec กำลังสองถูกครับ1ถูกป่ะครับ integrate sec ได้ tan ถูกครับ ถูกครับ ดังนั้นเรากลายเป็น integrate x tan กำลัง 2x dx เนี่ยเท่ากับ uv ครับ u คูณ v ก็คือเป็น x tan x ลบ x กำลังสอง ครับ uv ลบ integrate v du ถูกป่ะครับ แล้วเท่ากับ ถูกครับ ก็จะ integrate เข้าไป integrate tan ได้อะไรครับ integrate tan เนี่ยก็คือได้ ln sec ถูกป่ะครับ ถ้าใคร integrate tan ไม่ได้เนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยน tan เนี่ยเป็น sin ส่วน cos ถูกป่ะครับ คือเรา integrate sin x ส่วน cos x ถูกครับ ก็ diff sin ได้ cos ถูกป่ะครับ diff cos ได้ลบ sin ถูกป่ะ ถ้าเป็น ให้ก็คือเราให้ u เท่ากับ cos x นะครับ มันกลายเป็นตัวเนี้ยลบ ถูกครับ ก็คือได้คนเดิมที่ cos ลบ sin ออกมาครับ ก็ได้เป็นเท่ากับ ลบ ln cos ถูกป่ะครับ ถูกป่ะ แล้วก็ลบหนึ่งก็ตีขึ้นมาเป็น ยกกำลังได้ถูกป่ะครับ เลยเท่ากับ ln absolute sec x นะครับ ครับคำตอบก็คือตัวนี้นะครับ ก็จัดรูปก็เป็น x tan x ลบ x กำลังสองส่วนสองลบ ln absolute sec x บวก c นะครับ ใครจะตอบเป็นตัวนี้นะครับ ใครจะตอบเป็น x tan x ลบ x กำลังสองส่วนสอง บวก ln cos x บวก c เนี่ย ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะมันเท่ากันนะครับ ลบ ln sec x ลบ ln cos x เนี่ยเท่ากับลบ ln เท่ากับ ln sec x ข้อ 14 นะครับ integrate x กำลังสอง arc tan x dx ถูกไหมครับ ก็เหมือนเดิมครับ integrate arc tan ไม่ได้หรอครับ เราก็เลยให้ u เนี่ย เท่ากับ arc tan x ถูกครับ Du จะเท่ากับ1ส่วน1บวก x กำลังสอง dx ให้ dv เท่ากับ x กำลังสองครับ v จะเท่ากับ x กำลังสามส่วน3ถูกครับ ดังนั้น integrate x กำลังสอง arc tan x dx เนี่ยจึงเท่ากับ uv ถูกครับ ลบ integrate v du ถูกครับ แค่ตัวนี้ เท่ากับ x กำลังสามส่วน3ถูกครับ ถูกครับ หารผู้นาม ก็คือทดตรงนี้นะครับ ตั้งหาร x กำลังสามด้วย1บวก x กำลังสองถูกไหมครับ ก็คือ x กำลังสองบวก1หารมาได้ x ถูกไหมครับ ก็คูณกลับไป x กำลังสามบวก x ลบกันครับได้ลบ x ถูกไหมครับนั่นก็คือออกมาเป็น เท่ากับ x กำลังสามบวก3 arc tan x ลบ1ส่วน3 integrate ของ x ถูกป่ะครับ ลบ x ส่วน1บวก x กำลังสอง dx นะครับ ครับ ก็ลองคูณกลับไปดูก็จะได้ตัวเดิมนะครับ แล้วก็ได้เป็นเท่ากับ x กำลังสามส่วน3 arc tan x ลบ1ส่วน3 integrate x นะครับก็ได้เป็น x กำลังสองส่วน2นะครับ ลบตัวนี้นะครับ integrate x ส่วน1บวก x กำลังสองเนี่ยก็คือเราก็เปลี่ยนเป็น integrate ของ d 1บวก x กำลังสองถูกไหมครับ กำลังสองเนี่ยก็ที่กลับก็คือได้ 2x ถูกครับก็คือต้องคูณ1ส่วน2ไปด้วย เพื่อให้ได้ตัวเดิมถูกไหมครับ เนี่ย diff 1ส่วน x กำลังสองเนี่ยได้คือได้ 2x ถูกไหมครับตัด2คือเหลือ x ส่วน1บวก x กำลังสอง ครับ เลยได้เท่ากับ ถูกไหมครับ ก็คือตอบตัวนี้ ข้อ15นะครับ15คือ cos ln x dx เราก็ให้ u เท่ากับได้ integrate cos ln x ไม่ได้อยู่แล้วถูกปะครับเราก็เลยให้ u เท่ากับ cos ln x du ถูกปะครับ ให้ dv เท่ากับ dx v เท่ากับ x ถูกปะครับ งั้น integrate cos ln x dx เนี่ยเท่ากับ uv ก็คือ ลบ เจอลบถูกครับ v du ครับ มันก็น่าจะวนๆนะครับ ไซน์ของ ln x นะครับโทษครับเขียนผิด ก็ว่าอยู่ทำไมมึนๆครับ integrate sin ของ ln x dx ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ u เท่ากับ sin ln x du จะเท่ากับ cos ln x ส่วน x ถูกครับ ให้ dv เท่ากับ dx v เท่ากับ x นะครับ งั้น integrate ตัวเนี้ย ครับ เลยเท่ากับ uv ถูกป่ะครับ u คูณ v ก็คือ x ลบ integrate v du v du นะครับ ก็คือกลายเป็น นี่ก็คือตัวเดียวกันถูกป่ะครับขยายมาบวกก็ได้เป็น2เท่าของ ถูกป่ะครับ ก็ย้าย2มาหาร ถูกป่ะครับก็เลยตอบตัวนี้ integrate log ของ x กำลัง2บวก4 dx นะครับ นี่ก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็ integrate ตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้วถูกครับ ก็เลยให้ u เท่ากับ ครับ du จึงเท่ากับ dv เท่ากับ dx นะครับ ถูกครับ นั้น integrate uv ก็คือ